ไม่มีใครชอบให้มีเขื่อนมาตั้งอยู่หลังบ้าน สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าประเทศชิลีเผชิญหน้ากับฝนตกหนัก จนทำให้หลายพื้นที่ของประเทศเกิดความเสียหาย โดยเฉพาะ Cabildo ชุมชนที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการผลิตอะโวคาโด ชุมชนแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้กับเขื่อนเก็บแร่ทองแดง Las Cenizas โดยเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมา ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้แหล่งน้ำใกล้เคียงรวมถึงแม่น้ำใหญ่อย่างลาลิกัวเริ่มเอ่อล้น ตะกอนหางแร่ทยอยไหลผ่านลำธารและไหลไปยังบ้านของชาวบ้านในชุมชน ซึ่งเรื่องนี้สร้างความกังวลให้กับผู้คนไม่น้อย เนื่องจากชาวบ้านมองว่าจริงๆ แล้วไม่มีใครชอบที่สวนหรือว่าบ้านของตนเอง ด้านหลังมีเขื่อนขนาดใหญ่มาตั้งอยู่ หากเกิดเหตุไม่คาดฝัน เขื่อนพังทลายลงมาอาจส่งผลกระทบต่อพืชพันธุ์และบ้านเรือนได้ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่รัฐและตัวแทนบริษัทเหมืองแร่ได้ทราบเรื่องแล้ว และจะเร่งแก้ไขให้เร็วที่สุด ส่วนชาวบ้านได้ส่งคำร้องไปยังหน่วยงานกำกับดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เข้ามาตรวจสอบผลกระทบจากน้ำเหมืองแร่ที่ล้นออกมา ว่ามีผลต่อการเกษตรบ้านเรือนและแหล่งน้ำอย่างไร